สวยเลยนะครับผม361 บาท เจแถว2ไม่มี โบบากันไปอีกรอบนะครับผม18 บาท ยังไงนะครับผมโอ้โห สวยเลย นะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับบักหยองพาปั่นนะท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมนะครับผมใหม่ PG นะครับผมในทุน50 บาท อีกแล้วนะครับผมนะฮะก็ มาดูนะครับผมวันนี้เราจะได้กำไรกี่บาทกันนะครับผมก็ไปลุยกันเลยนะครับผมดูมายังไงนะครับผม bet 5เลยนะครับผมวัดใจนะครับผมได้ก็คือได้ไม่ได้ก็คือเติมใหม่ <laughs> แค่นั้นแหละนะครับผมดูโบบานไปนะครับผมเว้ยวายมา3ตัว เบอร์ไปนะฮะเบอร์ไปนะเพื่อน ยังไง scatter อีก2ตัว โอเคสวยยังไหลต่อนะฮะ ไวขึ้นอีก1ตัวนะครับผม scatter 3ตัวแล้วก็ดูอีกตัวเดียวเท่านั้น free game มาหรือเปล่า มาไหม มาไหมคนดูอีกตัวเดียวเท่านั้น โอ้โหสภาพไม่เข้านะครับผมนิดเดียว นิดเดียวคิดว่าจะได้อยู่แล้ว โอ้โห287 บาทนะครับผม โอ้โหเงียบเลยทีนี้10มาโอ้โหดอกนี้สวยๆเน้นๆสวยๆเน้นๆแต่ว่า bet น้อยอยู่ ถ้า bet 10 30นี่ผมบอกเลยได้เยอะนะดอกเมื่อกี้เพราะว่าคูณ3แล้วด้วย นกหวีดมาสวย เอาอีก เกินไปหรือเปล่านะเพื่อนนะ416 บาทรางวัล super mega นะครับผม จัดอีกแล้วว่ะคนดูมา J 4ตัวนะครับผม ขออนุญาตเพิ่ม bet หน่อยแล้วกัน bet 30มาดิ10มาสวยเพื่อน ยิ่ง bet หนักยิ่งแตกหนักนะคนดูแต่ว่าไม่แนะนำทำตามนะครับผมถ้ากำลังไม่เยอะพอนะฮะ <laughs> แต่นี่วัดดวง ผมวัดดวงเอานะฮะ โบบากันไปนะครับผม สวยเลยวายมาอุ้ยอย่างนี้แหละแจมโบ แจมโบคนดู แจมโบคนดูสวยดี สวยเลยนะครับผม361 บาท เจแถว2ไม่มี โบบากันไปอีกรอบนะครับผม18 บาท ยังไงนะครับผมโอ้โห สวยเลย scatter ยังไงนะครับผมวันหมดไปแล้วเรียบร้อยยังไงยังไงคนดูเว้ยผ่านไปเลยโอ้โห ผ่านไปเฉยเลยสภาพเนี่ยอุ้ย เอาดิ 15 ฟรีแบบว่าหมุนฟรีไป2รอบ33 บาทแรกของฟรีเกมนะครับ แล้วมันยังไงนะฮะคนดู แล้วมันยังไงเนี่ยครับผม4 ปีสุดท้ายอ่ะ <laughs> โอ้โหฟรีเกมยังกำเลย แตกสู้ด้านนอกไม่ได้นะ คิดว่าจะแตกในแบบว่ายับยับเลยอะ แต่ไม่มา โอเคสวยเพื่อนนกหวีด4ตัวนะครับผม96 บาทนะครับผมอุ้ยดอกนี้700เลยวายขึ้นอีกเขาดู ปิดท้ายไปสวยๆแน่เลย สวยดี ล้างกระดานบึ้มอุ้ยหวานเจี๊ยบ เวอร์เลยคนดูช็อตนี้ ดอกเดียวรู้เรื่องเลยครับผม โคตรสุดนะครับผม 4,200 เลยนะครับผมคนดูนะฮะก็ ถือว่ากำไรแล้วนะครับ วันนี้ก็คุ้มแล้วนะครับผมสำหรับเกมใหม่ PG นะฮะสุดยอดกองหน้า